สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะมื้อนี้มาพบมาเจอกันเช้าของวันที่อ่ายี่สิบนะคะท่านผู้ชมก็คือวันนี้วันเสาร์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางทีมงานนะคะเฮามาเบิ่งเลขวิ่งกองปราบเจ้ามือเนาะค่ะ ส่วนมากจะเข้าบนเด้อค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยหลุดนะคะ แต่ลงล่างแค่งวดเดียวเท่านั้น เพิ่นบอกว่าเป็นเลขวิ่งบน แต่ว่ามีแค่งวดเดียวเท่านั้นที่มาลงล่างแต่กับเขานะคะท่านผู้ชมค่ะเฮามาเริ่มต้นงวดที่หนึ่งกันเลยมื้อนี้จะมีสองอาจารย์นะคะ มาเปรียบเทียบกันเบิ่งสามารถเอามาจับคู่ใส่กันได้นะคะ นี่ที่เพิ่นให้มาเนาะเนี่ยที่เพิ่นให้มาอ่างวดแรกนะคะคือสิบหกนะคะสิบหกพฤษภาเนาะค่ะเพิ่นให้มาสิบหกพฤษภาก็คือสิบหกเดือนห้าสิบหกพฤษภาเพิ่นให้หกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้หกมานะคะ เข่าเข่าที่ อ่าหกเก้าศูนย์เนาะค่ะงวดนี้ก็ถือได้อนี่เด้อนี่เฮาสถิติมาให้เบิ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งงวดที่สองก็คือสิบหกอ่าวันที่หนึ่งเดือนหกที่นี่เนาะค่ะ เพิ่นให้หามาส่วนมากที่เขาที่บ่หลักอ่ามันก็คือเป็นเลขวิ่งบนนะนะหลักได้กะส่วนมากนี่ก็อยู่หลักร้อยหลักหน่วยหยังสิส่วนมากที่เขาหลักร้อยมากกว่าเนาะค่ะเนาะเออนี่งวดที่สองเพิ่นให้หามาเลขงวดนั้นออกห้าเก้าสามค่ะ เข้าที่ห้าเนาะเข้าที่ห้านะคะบัดนี้งวดต่อมาค่ะสิบหกเดือนหกเนาะค่ะให้ศูนย์ค่ะ ให้ศูนย์เม็ดเดียวบนเนาะค่ะส่วนมากเพิ่นก็ย้ำว่าเลขวิ่งของเพิ่นนี่เป็นบนอย่างเดียวเนาะค่ะ เข้ามาที่ให้ศูนย์เนาะให้ศูนย์ปุ๊บออกห้าศูนย์สี่นะคะนี่ออกห้าศูนย์สี่งวดที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ ให้เก้ามา ให้เก้ามางวดนี้ลงลางค่ะ ออกแปดเก้าเนาะส่วนมากจะขึ้นบนแต่งวดนี้ลงลางงวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็คืองวดสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เพื่อนไหนสามงวดนี้มาสองตัวบนเลยออกสามสามหกค่ะท่านผู้ชมออกสามสามหกนะคะ นี่ผู้ใดมีดีๆ แล้วก็เฮาลองเบิ่งหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างนะคะหน่วยหน่วยล่างวันนี้เพิ่นให้หยังมานะคะ ที่ใจบุญเอามานำเสนอนั่นล่ะเฮาลองเอามาประกบใส่กันเบิ่งหางเตียบ่ต้องไปหาเลขไก่คุณพ่อคุณแม่เฮาหาน้ำแถวนี่ล่ะเฮาไปหาที่หลักหน่วยหลักหยังหลักสิบแม่นๆเพิ่นมาบ่ต้องไปลงทุนแบบซ่าๆใหญ่อย่างคุณแม่ตอนนี้เลขมันออกมาแปลกๆเนาะเออ นี่งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วก็คือ อ่างวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เพิ่นให้หกมาค่ะบนหกหยังน้อหกหยังน้อถ้าหกได้มาเดินดีนี่ จะออกเป็นสามหกศูนย์บ่ส่งคือบ่สามหกศูนย์บ่อันนี้คือคือความคิดส่วนตัวของใจบุญเนาะก็คือรอผลนะคะนี่ นี่รอผล บัดนี้เรามาเบิ่งของอาจารย์นี่ใส่กันเนาะเดี๋ยวจะบุญออกมานำเสนอเนาะ นี่ของอาจารย์นี่ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดยังบ่หลุดค่ะก็เลยเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วสิบ สามงวดติดนะคะเข้ามาแล้วสิบสามสิบสี่งวดติดแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน อ่าเข้ามาแล้วสิบสามงวดติดอีหลีค่ะเข้ามาแล้วสิบสามงวดติดติด เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนนะคะเลขเด่นบนหนึ่งตัวมาตัวนะคะหนึ่งตัวมาตัว เอามาแมนสามตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาสองตัวท่านผู้ชมลองเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาตั้งแต่เริ่มปีแรกเลยนะคะเริ่มปีเริ่มเดือนแรกของปีหกเจ็ดเพิ่นให้มานี่นี่นี่ ให้มาแบบนี้มันก็เข้าตลอดเนาะ งวดนั้นมันออกเก้าเจ็ดเก้าเนาะก็เข้าก็เข้าทั้งเจ็ดทั้งเก้าเนาะนี่นี่ใจบุญว่องให้เลยเนาะ เข้าทั้งเจ็ดทั้งเก้า งวดที่สองของปีมาเพิ่นก็ให้สาม ห้าสี่มันก็ออกหกอ่าศูนย์หกสามเนาะค่ะก็เข้าสามนี่เข้าสาม อืมเอามาลองเปรียบเทียบกันว่างวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดว่าจะมาตรงกันบ่อันนี้เด่นบนตัวเดียวอันนั้นก็เป็นบนตัวเดียวคือกันหาที่เขาไปจับคู่กันก็ได้เด้คุณพ่อคุณแม่แม่นบ่เออแล้วงวดที่สามเพิ่นให้มาสามเจ็ดเก้าเนาะค่ะเข้าที่เลขเก้าเนาะเออเข้าทั้งสามทั้งเก้าเนาะนี่เนาะ นี่ก็เข้าค่ะ ถูกถูกถูกค่ะ งวดสี่ค่ะให้หนึ่งให้สามให้เจ็ดเลขออก หกศูนย์สามก็เข้าที่สามนะคะ นี่ ก็ถืออีกนะคะบนตัวเดียวผู้ใดสายวิ่งสายแล่นสายเมื่อยเอาใจกันไปเลยนะคะลองเบิ่งสูตรสิสองสูตรนี้ใส่กันเนาะค่ะมาตรงกันเฮาก็จวดจัดฟาดบึ้มเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะงวดที่ห้าค่ะให้สามให้สี่ให้หกเลขงวดนี้ออกเข้าที่หก ออกหกสองหกค่ะ ออกหกสองหกไปเลยนะคะงวดที่หกค่ะให้หนึ่งให้เจ็ดให้เก้าเลขออกสี่แปดหนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่งบนอย่างเดียวด้วยนะคะ นี่วิ่งออกก็ได้ฮะไม่ต้องจับคู่ตรงนี้จับคู่ออกอีหลกหกคุยเฮาได้เลขมานี่โอ้ยก็ หางแต่ก็มาอ่านซะเนาะคุณพ่อคุณแม่เอางวดที่เจ็ดค่ะให้สามให้ห้าให้หกเลขออกห้าเก้าแปดเข้าที่ห้านะคะ นี่สายวิ่งสายเมื่อยควรบ่พลาดตัวนี้ควรเอาไปเบิ่งเลยนะคะใบนี้นะคะเข้ามาแล้วสิบ สามงวดติดติดนะคะเอางวดต่อไปงวดที่แปดค่ะ หกแปดเก้านะคะเข้าที่หกนะคะออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะงวดนี้เนาะ นี่ งวดนี้งวดที่เก้าให้ห้า ให้สี่ให้ห้าให้หกนะคะออกที่หกเก้าศูนย์ก็เดินดีอีกค่ะเข้าที่หกนะคะ นี่ งวดที่สิบเอามาเบิ่งย้อนหลังนะคะเอามาเปรียบเทียบกันนี่เฮาจังสิรู้งวดนี้เพิ่งเอามานำเสนอเพิ่นว่าของเพิ่นมันเข้ามาทั้งปียังบ่หลุดก็เลยเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่เนาะให้สามให้หกให้เจ็ดค่ะเลขออกห้าเก้าสามเข้าที่สามเนาะค่ะเนาะ นี่ แผ่นแผ่น ต่อไปค่ะงวดที่สิบเอ็ดค่ะ ให้ห้าให้หกให้เจ็ดนะคะออกที่ห้าศูนย์สี่ค่ะเข้าที่ห้าค่ะเข้าที่ห้า เข้าอีกค่ะ งวดนี้ให้หนึ่งให้เจ็ดให้แปดงวดนี้หลุดเนาะหลุดหลุดหลุดค่ะออกห้าศูนย์สามหลุดไปเลยนะคะ หลุด เฮามาเบิ่งงวดที่สิบสามกันเลย งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ล่ะ ให้ศูนย์ให้สามให้หกเข้ามาทั้งสามทั้งหกเลยค่ะงวดนี้ นี่ สิบสามงวดผิดงวดหนึ่งนะคะปีหนึ่งเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่ ต่อไปงวดที่สิบสี่ค่ะให้สามให้ห้าให้แปดเอารอบผลงวดนี่ล่ะ รอบผลงวดนี้ก็ประมาณตรงกันเนาะกับเจ้านี่เนาะบัดนี้ สามารถจับปูได้บ่คุณพ่อคุณแม่ไม่ตัวจับดีๆบ่ นี่ติดบนมาบ่ตรงกันงวดนี้ สูตรนี้ให้ห้า ให้สามให้ห้าให้แปดเนาะ สูตรนี้ให้สามให้ห้าให้แปดสูตรนี้ให้หกเอาสูตรใดสิแม่นสูตรใดสิ อันนั้นก็กันลองแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ลองแคปหน้าจอไว้เลยสูตรไหนจะเด็ดนะคะสองสูตรนี้มาไม่ตรงกันเลยนะคะสังเกตเบิ่งงวดเมื่อกี้กับ กระตรงที่สามเนาะ งวดนี้มางวดนี้มีหกแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งบ่มีหกเด่นบนอีกสูตรหนึ่งบ่มีหกเนาะ เออแคปหน้าจอไว้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะคุณพ่อคุณแม่ถูกผิดบ่ว่ากันเนาะเป็นเพียงแนวทางถ้าชอบคลิปนี้จังใดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะออกไปตามปูฟันล่างเม็ดเดียวนะคะว่าสิเป็นปูสถานทำเม็ดเดียวค่ะกำลังสิออกไปนะคะคุณพ่อคุณแม่อืม นั่นล่ะเฮาลองมาถับเอาไปเบิ่งใส่กันอีกบัดนี้ของอ่าหน่วยล่างอย่างเดียวใจบุญก็เฮ็ดคลิปไปแล้วคุณพ่อคุณแม่คงสิเห็นเนาะตอนนี้โอ้ยเลขก็บ่เข้า อาจารย์ก็ฝันบ่ค่อยแม่นเนาะมันก็ที่จริงมันก็ฝันแม่นแต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้จะออกไปตามเซียนอูให้นำเนาะค่ะเลขสี่หางมาแล้วเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูแน่นอนค่ะสี่หางมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ตั้งหน้าตั้งตากันรอเยอะกันมากๆแล้วค่ะมาแล้วห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะขออวยพรอวยใจคุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ